สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบเบ้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช่อง YouTube ของเบเบ้เองค่ะ ชื่อช่อง Bebe and the Property Witch นะคะ ซึ่งช่องของเราเนี่ยก็จะเป็นช่องที่ใช้แชร์เรื่องราวและประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเนาะเรื่องวิญญาณอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนก็จะ พบกับเบเบ้ได้นะคะ ก็คือในส่วนของตามรายการเรื่องเล่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการ The Shock ของพี่ป๋อง หรือว่าอังคารคูโบงคุณมดดำแล้วก็จะมีของอคุณนัทผีนะคะ Ghost Time Radio อะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกหลายรายการเลยค่ะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะกลับมาพบกันใน รูปแบบที่เป็นช่อง YouTube เนาะเห็นหน้าค่าตากัน แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังกันนะคะ โดยที่คอนเซปต์ของช่องอะค่ะเบเบ้ก็อยากจะชี้แจงนิดนึงว่าเดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ภูตผีวิญญาณที่อยู่ในสถานที่ต่างๆนะคะที่ใช้คำว่าเราไปประสบพบเจอมาแล้วก็มีคนมาเล่าให้ฟัง ซึ่งด้วยส่วนตัวเนี่ยเราทำงานด้าน property อยู่แล้วนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับคอนโดเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องเล่าเนี่ยมาเล่าให้ฟัง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการนำเรื่องเก่าๆที่เราเคยเล่าไว้ในรายการต่างๆค่ะนำมา recap นะคะให้ แฟนคลับหรือว่าคนที่ชื่นชอบในเรื่องราวนั้นๆเนี่ยได้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะคะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าเอ๊ะวันนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เนื้อหาที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยในรายการเนี่ย มันมีอะไรอะไรประมาณนี้เราก็จะเอากลับมาแล้วก็คุยกันนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นแล้วมันเป็นยังไงนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น อี พี แรกนะคะของการทำช่องเนาะเราก็เลยใช้คำว่าอะไรดีมีเรื่องเล่าเล็กๆนะคะเป็นเรื่องสั้นๆที่จะมาเปิดเลยเปิด อี พี แรก อี พี ที่เป็น Pilot ของเราเลยเนี่ยนะคะว่าการทำงานในสาย property เนี่ยอย่างที่ชื่อช่องอะนะคะว่า Property Witch เนี่ยเรามีโอกาสไปเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างซึ่งเรื่องแรกเนี่ยค่ะก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณนัทนะคะเจ้าของเรื่องซึ่งก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละก็เป็นเซลล์ที่ขาย property นะคะอยู่ทางภาคใต้นะคะซึ่งคุณนัทเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอเรานะคะช่วงที่เขาขึ้นมากรุงเทพเนาะก็เลยได้คุยกันนะคะว่าเอ๊ะเขาก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันนะเพราะว่าจากที่เขาเคยไปฟังในรายการวิทยุนะคะเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ผันตัวมาเป็นนักเล่าเรื่องผีหรออะไรประมาณนี้เขาก็เลยมีเรื่องเล่าที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะซึ่งเรื่องของคุณนัทเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ แปดปีที่แล้ว เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะคะช่วงนั้นเนี่ย วงการอสังหาในภาคใต้เนี่ยค่อนข้างจะบูมมากเลยนะคะ เราเริ่มทำการใช้คำว่าอะไรดี เป็นอสังหาด้านการลงทุนการเช่าซื้ออะไรพวกนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้นเนาะ ซึ่งคุณนัทเนี่ยก็ถือว่าเป็น top sales ของโซนภาคใต้เลยล่ะ เพราะว่าเขาก็มีชื่อเสียงด้านการขาย property กับลูกค้าต่างชาตินะคะ ก็มีอยู่วันหนึ่งคุณนัทเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยได้โจทย์ก็คือเป็น คอนโด resale อ่า resale ก็คือคอนโดมือสองนะคะ ซึ่ง ทางเจ้าของบริษัทเนี่ยก็เหมือน recommend มาว่าต้องเป็นคุณนัทเท่านั้นที่จะไปขายคอนโดนี้ได้ เพราะว่าคอนโดนี้มันมีประวัติ ซึ่งเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปิดเนาะว่าเออมันมีผีหรือมันมีอะไรเขาก็เล่าให้คุณนัทฟัง ซึ่งคุณนัทเนี่ยแกก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กนอกอะนะคะจบมาจากเมืองนอกแล้วก็เป็นคนหัวสมัยใหม่ แกก็จะคิดว่าเรื่องผีอะไรเนี่ยมัน nonsense มากๆ มันมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่จะไปฉุดให้ราคาเนี่ยมัน down ลง มันเป็นเรื่องที่ไม่ make sense อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเจ้าของบริษัทอะค่ะที่ให้ detail คุณนัทให้ brief พิเศษมาเนี่ย ก็แจ้งว่า คอนโดห้องเนี้ยมันเป็นคอนโดห้องสามหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วมันเปลี่ยนมือมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ เจ้าของนะคะ ทั้งเช่าทั้งซื้อเลย แล้วเปลี่ยนมือมาตลอด ผู้เช่าล่าสุดเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นคนจีนเนาะ ก็ประสบกับเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ ก็คือว่า หลายๆครอบครัวที่เคยไปอยู่เนี่ย เขาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคอนโดที่เนี่ยมันแปลกตรงที่เวลาที่เขาอยู่กันในครอบครัวค่ะ มันจะไม่เหมือนเขาอยู่กันในครอบครัวเลย มันจะแบบ ใช้คำว่าอะไรดี เหมือนมีคนอื่นอยู่ด้วย อ่า บรรยากาศมันจะเย็นๆแปลกๆ อันนี้คือที่เขาเล่ากันมานะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเกือบจะบ่อยๆ ก็คือว่า อ่า ในห้องครัวเนี่ยจะมีคนที่ ไปใช้คำว่าอะไรใช้ activity ในห้องครัว เหมือนไปล้างจานบ้างไปทำอะไรก็แก๊กเปิดนู่นเปิดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งครอบครัวคนจีนที่อยู่ล่าสุดเนี่ยก็ก็เห็นเป็นบุคคลเนาะใช้คำว่าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ที่นั่น แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผี แต่ที่แน่ๆคือเขาบอกเขาขอย้ายออกนะคะ เขาขอทำ resale อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคุณนัทเนี่ยพอเขาได้โจทย์มาปุ๊บเขาก็โอเค เขาเดี๋ยวเขาทำให้ เดี๋ยวเขาขายให้ เขาคิดแค่นี้ แล้วสุดท้ายเนี่ยภายในเวลาประมาณแค่สัปดาห์เดียว คุณนัทก็ขายได้เนาะ ขายให้คนไทยด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าของใหม่เนี่ยชื่อคุณแก้วนะคะ คุณแก้วเนี่ยก็เป็น working woman แหละที่ลงมาทำงานด้านภาคใต้ ลงมาทำงานเกี่ยวกับสวนยาง เกษตรกรอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความสนใจที่จะอยากมีที่อยู่ในภาคใต้อะสักหน่อยประมาณนี้ คุณแก้วก็เลยตกลงซื้อคอนโดนี้เพราะว่าราคามันถูกมาก ด้วยเนื้อที่พื้นที่ใช้สอยด้วยลักษณะโครงการเนาะทำเลที่ตั้งกับราคาที่เหมือนกับว่าจะหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำคุณแก้วก็เลยคว้าไว้เลยนะคะ แล้วเหตุการณ์แปลกๆที่เคยเกิดขึ้นมันก็ย้อนกลับมา ซึ่งคุณแก้วเนี่ยก็เล่าให้คุณนัทฟังอะนะคะ เมื่ออ่ามันมีปัญหาเนาะคุณแก้วก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่แรกที่คุณแก้วเข้ามาก็ มีความรู้สึกได้เช่นกันว่าเอ๊ะเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว บางครั้งนอนอยู่ในห้องนอนก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาเดินอยู่ในห้องนอน ซึ่งพอลืมตาขึ้นมาก็จะเห็นเป็นเงานะคะเป็นลักษณะเงาดำๆแต่พอเปิดไฟเนี่ยก็จะไม่มีใคร นะคะอันนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแรกๆถัดมาหน่อยนึงคุณแก้วก็บอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่เริ่มรู้สึกให้เธออ่า ต้องกลับมาคิดนะคะก็คือว่ามีอยู่คืนนึงคุณแก้วได้ยินเสียงคนเนี่ย กำลังทำอะไรในห้องครัวสักอย่างนี้แหละแต่ว่าแบบอธิบายไม่ถูกว่าเสียงอะไรเหมือนเสียงเปิดน้ำซึ่งคุณแก้วก็คิดว่าเอ๊ะใครจะมาเปิดน้ำ เพราะว่าเธออยู่คนเดียวแล้วช่วงนั้นคือตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสองแล้วคุณแก้วก็เลยเดินออกมาจากห้องครัวปรากฏว่าสิ่งที่คุณแก้วเจอค่ะก็คือพวกจานชามที่เราวางพักไว้ตอนเราล้างเสร็จนะคะพักไว้เรียงๆๆเนี่ยมันมี ลักษณะเหมือนคล้ายกับคนมาล้างจานเพราะว่ามีหยดน้ำเนี่ยเต็มทุกใบเหมือนเพิ่งขึ้นมาจากน้ำเลยใช้คำนี้ได้เลยนะคะแล้วก๊อกน้ำเนี่ยก็เปิดนะคะเหมือนเป็นอ่าน้ำเอื่อยๆไหลเอื่อยๆอะไรประมาณนี้ซึ่งคุณแก้วอ่ะเธอค่อนข้างจะมั่นใจว่าเธอปิดแน่นอนไม่มีทางที่จะเปิดน้ำให้ไหลฟรีๆอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้แล้วคุณแก้วก็เริ่มอ่าใช้คำว่าอะไรดีเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แล้วหลังจากนั้นใช้คำว่าไม่นานเนาะคุณแก้วก็เจอแบบว่าจังๆก็คือว่ามีอยู่คืนนึงค่ะคุณแก้วเขาได้ยินเสียงเหมือนมีใครคุยกันอยู่ในครัวนี่แหละนะคะในขณะที่อยู่ในห้องนอนเนาะเธอก็ลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาแล้วก็ใช้คำว่า อ่าแง้มประตูห้องนอนนะคะดูว่าเอ๊ะมันคือใครมันคือโจรหรือเปล่าหรือมันคือใครอะไรประมาณนี้ซึ่งเมื่อคุณแก้วดูไปเนี่ยปรากฏว่าคุณแก้วเห็นเป็นคนนะนะคะเป็นลักษณะเป็นคนมีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีเด็กอ่ะอยู่ในครัวทำอะไรบางอย่างกันอยู่นะคะแล้วคุณแก้วก็เหมือนกับว่าเอ๊ะไม่มั่นใจกลับมาถอนถอนตัวกลับมาหลังประตูแล้วก็กลับไปคิดอีกทีว่าเอ๊ะใช่คนหรือเปล่าแล้วก็พยายามดูอีกทีหนึ่งซึ่งพอ จ้องดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกลุ่มคนเหล่านั้นหายไปแล้ว นะคะซึ่งลักษณะนี้คือภายในเวลาห้าวินาทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนเหล่านั้นเนี่ยจะหายตัวไปจากห้องครัวได้ในเวลารวดเร็วคุณแก้วก็เลยคิดว่าอ่ะใช่ละคงจะเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็เลยโทรหาคุณนัททันทีว่าคุณนัทเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะอ่าคุณนัทรบกวนช่วย resale ให้หน่อยนะอะไรประมาณนี้ซึ่งคุณนัทเนี่ยเขาก็เขาก็รู้สึกรำคาญแหละคิดว่านะตอนนั้นเขาบอกว่าเขาก็หงุดหงิดมากเลยคือเพิ่งขายได้แล้วอ่าลูกค้าจะ resale อีกแล้วดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของเซลล์ที่ค่อนข้างจะหนักนะคะแล้วก็ใช้คำว่าในวงการอสังหาเนี่ยถ้าเกิดว่าห้องไหนหรือบ้านหลังไหนมีประวัติมากๆแน่นอนแหละมันขายยากนะคะคุณนัทเขาก็อยากจะ จัดการปัญหาเหล่านี้ให้คุณแก้วรู้สึกว่าสบายใจเขาก็เลยบอกคุณแก้วว่าในช่วงนี้ค่ะช่วงที่ยังขายห้องไม่ออกเนี่ยเนาะก็ให้คุณแก้วอะทำเป็นห้องเช่าแล้วกันเดี๋ยวเขาหาผู้เช่ามาให้เป็น short term rental อะนะคะเป็นสักประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรประมาณนี้ซึ่งก็พอผ่านไปเดือนหนึ่งคุณนัทก็สามารถหาลูกค้าให้คุณแก้วได้ซึ่งก็โอเคละคุณแก้วก็สบายใจขึ้นนิดหน่อยแต่ปัญหามันก็เกิดอีกแล้ว นะคะเพราะว่าลูกค้ารายนี้ที่คุณนัทหาเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นเป็นใช้คำว่าเป็นอาจารย์ที่เข้ามาสอนนะคะในโรงเรียนนานาชาติเนาะซึ่งก็ เจอเข้าไปแบบหนักหน่วงเหมือนกัน เพราะว่า อ่า ชาวต่างชาติท่านเนี้ย มามีอยู่วันหนึ่งใช้คำว่าเขาเนี่ย กำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ ในห้อง ในส่วนในห้องนอนอะเนาะ กำลังอาบน้ำอยู่ แล้วปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันที่ห้องนอนเขา เขาก็แบบ เอ๊ะ ใครมาคุย คือมันใกล้มาก เขาก็เลยเปิดประตู อ่ะ นุ่งผ้าขนหนูเปิดประตูมาดู ปรากฏว่าพอเขาเปิดประตูห้องน้ำมาดูเนี่ย สิ่งที่เขาเห็นนะคะ ก็คือ มีกลุ่มคน นอนอยู่บนที่นอนเขา แล้วกำลังคุยกันอยู่ แต่กลุ่มคนกลุ่มนี้ ผิวดำ เหมือนโดนอะไรไหม้นะคะ แล้วดำทั้งตัว สีขาวที่มีอยู่จุดบริเวณเดียวคือลูกตา ซึ่งก็หันมาหาเขาแล้วก็ทำท่ายิ้ม นะคะ ยิ้มอย่างเป็นมิตรเลย นะคะ ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้พอเจอปุ๊บ เหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เพ่นแนบเลยค่ะ บอกได้คำเดียวเลยว่าเพ่นแนบไปเลย แล้วก็ คล้ายๆกับสติสตังค์จะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ ก็ ใช้คำว่าโทรไปหาคุณนัทนะคะ ว่าเขาเจอแบบนี้ ซึ่งเขาอธิบายไม่ได้มันคืออะไร เขาก็มานั่งรอคุณนัทที่ล็อบบี้อะเนาะ แล้วก็พยายามจะแบบไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ คุณนัทเองแกก็แบบก็ค่อนข้างจะหงุดหงิดเพิ่มขึ้นว่าแบบเอ๊ะมันอุปทานหมู่หรือเปล่า หรือทางนิติคอนโดเล่าให้ฟังหรือเปล่า หรือมีเหตุการณ์ที่คิดกันไปเองหรือเปล่านี่มากกว่า เพราะว่าแกไม่ได้เชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว จากนั้นเนี่ย เอ่อพอเหตุการณ์นี้จบไปนะคะ คุณนัทก็โอเคก็พยายามขายไอ้ห้องนี้เนาะ แต่ว่ามันขายไม่ได้สักทีจนเวลามันผ่านไปหลายเดือนนะคะ แล้วก็มีเหตุที่เกิดขึ้น ที่ทำให้คุณนัทเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันคืออะไร ซึ่งก็คือคืนนึงอะค่ะ คุณนัทเนี่ยเพิ่งกลับจากปาร์ตี้เนาะ แล้วก็เมามากในคืนนั้น คุณนัทบอกว่า อ่า ความรู้สึกคือคงไม่สามารถขับรถเนี่ยกลับถึงบ้านได้แน่นอน ก็เลยคิดว่าคืนนี้คงจะต้องจอดรถนอนอยู่ที่ไหนสักที่ แต่ปรากฏว่าเส้นทางที่กลับอะค่ะ คุณนัทขับผ่านคอนโดนี้พอดี อ่า มันไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะ อ่า คุณนัทก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย มันมีคอนโดห้องคุณแก้วอยู่นี่นา ยังไงเดี๋ยวอาจจะขอไปงีบสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยโทรบอกคุณแก้วแล้วกัน ก็คงคิดว่าคงไม่เป็นไรเนาะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาว่ามีกุญแจอยู่แล้วนะคะ เขาก็โอเค เข้าไปคิดว่าไปขอสักงีบแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นก็ดึกมากแล้วนะคะ คุณนัทเข้าไปก็โอเคถอดเสื้อสูทนะคะ แล้วก็ตั้งไว้บนชั้นที่วางรองเท้าอะค่ะ อ่า แล้วก็ถอดรองเท้า แล้วก็ขึ้นไปนอนบนโซฟานะคะ ตรงห้องนั่งเล่น ในโซนห้องนั่งเล่นเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยคุณนัทบอกว่านอนไปสักพักหนึ่ง เขารู้สึกตัวเหมือนกับว่ามีใครมา มาจับเท้าหรือว่ามา มากระตุกกระติกตรงนิ้วเท้าเขาอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยใช้คำว่า อ่า ลุกขึ้นมาดูว่าเฮ้ยมันเป็นอะไร ซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่คุณนัทเจอค่ะ มันก็คือ อ่า เท้าเขาอะค่ะ ก็ประมาณยืดไปยาวๆตรงโซฟาเนาะ แล้วทีนี้สิ่งที่เขาเห็นนะคะ ก็คือว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยมาดึงถุงเท้าเขาอะให้ยืดออก แล้วก็ดีดกลับลง แล้วก็ดึงให้ยืดออก แล้วก็ดีดกลับลง อยู่ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ สองสามหน ซึ่งคุณนัทเนี่ยพอรู้สึกตัวเขาก็ชักเท้ากลับมา แล้วก็แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คือ คือใครอยู่ตรงนั้น ซึ่งพอ เพ่งดูดีๆมันไม่มีใครเนาะ มันไม่มีใครมีแต่เขาอยู่ตรงนั้น ระหว่างที่เขากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ มีเสียงที่ อ่าเป็นเสียงดังเลยเกิดขึ้นในครัวคุณนัทก็เลยเอ๊ะ มีอะไรเกิดขึ้นในครัวอีกก็เลยเดินไปดูปรากฏว่าอ่าสิ่งที่เขาเจอในครัวค่ะมันคือชามที่เราใส่แกงจืดอะนะคะมันตกลงมาที่พื้นแล้วมันแตกนะคะเป็นชามกระเบื้องเนาะแล้วมันแตกแล้วคุณนัทก็พยายามจะมองอ่าสภาวะแวดล้อมรอบข้าง สิ่งแวดล้อมว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันแตกได้ยังไงปรากฏว่าสิ่งที่คุณนัทเห็นนะคะก็คือ จานชามทุกใบเนี่ยมันอยู่ใน position ของมันหมดเลยมันอยู่ในชั้นเก็บของมันหมดเลยแล้วไอ้ใบเนี้ยอยู่ๆมันหล่นอยู่บนพื้นแตกได้ยังไงซึ่งก็ค่อนข้างจะงงแต่ระหว่างที่คุณนัทกำลัง ประเมินสถานการณ์อยู่ใช้คำนี้แล้วกันว่าเอ๊ะมันเกิดตกลงเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะก็ มีเสียงเคาะกระจกเนาะใช้คำว่าเสียงเคาะกระจกตรงฝั่ง terrace ของห้องครัวนะคะมันจะมี terrace เล็กๆนิดนึงเปิดออกไปได้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคุณนัทเนี่ยเขาก็ สงสัยว่าเอ๊ะมันเสียงอะไรเพราะว่ามันเสียงที่เคาะกระจกที่ชัดเจนมากคุณนัทก็เลยเดินไปดูอ่ะเดินข้ามไอ้เศษแก้วเนี่ยไปดูนะคะเปิดผ้าม่านดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะนะคะก็ทุกอย่างก็คือปกติไม่มีคนไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณนัทก็ยังงงว่าแล้วใครมันจะเคาะนะ กันระหว่างที่คุณนัทกำลังเดินกลับอะค่ะเดินกลับมาแล้วก็คิดว่าโอเคคงนอนไม่ได้แล้วล่ะคงจะมีอะไรสักอย่างที่อ่า เป็นที่พูดถึงกันนะคะก็คงจะเริ่มคิดเรื่องผีแล้วเนาะเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ก็คิดว่าเออคงคงไม่อยู่แล้วล่ะระหว่างที่กำลังเดินกลับอะค่ะก็มีเสียงเคาะ ไอ้ประตูกระจกเนี่ยอีกครั้งหนึ่งซึ่งพอคุณนัทหันหลังกลับไปดูนะคะปรากฏว่าไอ้ผ้าม่านที่มันเคยปิดอยู่ที่คุณนัทปิดอยู่เมื่อกี้มันแง้มออกมานิดนึงเป็นช่องเนาะเป็นช่องระหว่างประตูนะคะแล้วสิ่งที่คุณนัทเห็นเนี่ยคุณนัทบอกว่ามันมีคนเขาบอกว่าใช้คำว่ามันมีคนเนี่ยเอามือเนี่ยแนบกระจกนะคะแล้วก็เอาหน้าเนี่ยแนบเข้ามาแล้วก็ทำหน้าโยกซ้ายโยกขวาแล้วจู่ๆหน้าใบหน้าเหล่านั้นเนี่ยก็ผุดขึ้นทางซ้ายมั่งทางขวามั่งตรงกลางมั่งข้างๆอะไรเงี้ยซึ่งคุณนัทบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือขนลุกมากจนกระทั่งแบบอยู่ไม่ได้แล้วฉันต้องหนีจากที่นี่แล้วอะไรประมาณเนี้ยคุณนัทก็วิ่งเลยค่ะหยิบเสื้อสูทได้ก็คือวิ่งเลยรองเท้าไม่ใส่ด้วยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอธิบายไม่ได้แล้วล่ะสิ่งที่มันเจอนะคะเพราะว่ามันคือมันคือแน่นอนวิญญาณแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามาทำไมหรือเพื่ออะไรซึ่งคุณนัทเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าขับรถนะคะออกมาจากคอนโดแล้วก็มาจอดหน้าเซเว่นพยายามทบทวนนะคะใช้สติทบทวนว่าสิ่งที่เจอคืออะไรแล้วก็นั่งรออยู่ตอนนั้นจนถึงเช้าเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ย พยายามจะคิดวิเคราะห์ว่าเอ๊ะตกลงมันคืออะไรมันใช่ใช่ไหมจากที่ใครๆพูดกันอะไรประมาณนี้เนาะจากนั้นเนี่ยคุณนัทก็กลับบ้านนะคะวันนั้นเขากลับบ้านแล้วเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้พ่อเขาฟังซึ่งพ่อเขาเนี่ยก็เป็นสายธรรมะธัมโมเนาะเป็น ใช้คำว่าดีเป็นผู้สูงอายุที่ทำบุญค่อนข้างบ่อยแล้วคุณนัทก็เลยชวนพ่อเนี่ยก็คือบอกว่าเฮ้ยพ่อถ้าอย่างนี้เราต้องทำบุญไหมเราต้องยังไงนะคะซึ่งพ่อของคุณนัทเนี่ยก็เลย พาไปทำบุญที่วัดวัดหนึ่งไปเจอหลวงพ่อท่านหนึ่งนะคะซึ่งก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าโอเคลูกชายเจอแบบนี้นะเนี่ยก็เลยอยากจะมาทำบุญนะเผื่อว่าเขาอาจจะมาขอส่วนบุญเนาะอะไรประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็ พอเล่าให้หลวงพ่อฟังเสร็จหลวงพ่อก็เลยถามมาคำหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้วิญญาณที่อยู่ที่นั่นน่ะเขาอยู่ที่นั่นมานานแล้วหรือเปล่า นะคะถามกับคุณนัทซึ่งคุณนัทเนี่ยก็คือไม่มีทางรู้ได้เลยเพราะว่าก็ไม่ได้มีข้อมูลแล้วฉันก็ไม่ได้สนใจเรื่องผีอ่าอะไรประมาณนี้คุณนัทก็เลยบอกหลวงพ่อว่าเดี๋ยวเขาอะจะขอกลับไปแล้วก็ไปค้นข้อมูลเจ้าของเก่าๆดูซิว่ามันน่าจะเป็นใครหรือเป็นอะไรยังไงหรือพอจะหาข้อมูลนี้จากใครได้บ้างซึ่งหลวงพ่อเนี่ยท่านก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าเขาอยู่ที่นั่นนานแล้วอะการที่เราจะไปไล่เขาออกเนี่ยมันไม่ง่ายนะอะไรประมาณนี้ซึ่งทำให้คุณนัทเนี่ยเขาก็คิดมากแล้วเพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าโอเคในเมื่อตัวเองเจอแล้วปัญหาคือแบบนี้ถ้าไม่ไล่ออกฉันคงขายห้องนี้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ห้องก็ต้องมีปัญหาแน่นอนลูกค้าคนใหม่ซื้อไปก็คงจะเจอเหตุการณ์เหมือนเดิมเลยประมาณนี้นะคะจากนั้นคุณนัทก็เลยกลับมาค่ะที่ออฟฟิศนะคะแล้วก็ ค้นข้อมูลดูว่าโอเค สี่ห้า ลูกค้าก่อนหน้านี้ที่เปลี่ยนมือกันมาเนี่ยมีใครบ้างเขาก็ค้นกลับไปปรากฏว่าลูกค้าเกือบจะทั้งหมดเนี่ยเป็นต่างชาติหมดเลยนะคะเป็นคนจีนเป็นคนเกาหลีอะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็ติดต่อไม่ได้แล้วล่ะแต่ประเด็นก็คือว่าลูกค้าคนแรกที่ซื้อห้องนี้นะคะเป็นคนไทยค่ะ เป็น พี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มีสามีต่างชาติเนาะ ก็เป็นคนแรกเลยที่ซื้อคุณนั้นก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็หาเบอร์โทรศัพท์จากนั้นพอได้เบอร์โทรศัพท์ก็ลองโทรไปติดต่อดูนะคะก็สอบถามดูว่าโอเคตอนนี้ห้องอะค่ะอยู่ในมือเขาเขาต้องเป็นคนมาทำ resale อยากจะทราบประวัติของห้องนิดนึงว่าตอนที่ลูกค้าซื้อมันมีเหตุการณ์แปลกๆไหมหรือว่ายังไงซึ่งคุณนัทบอกว่าคุณนัทก็พอจะ จับความผิดปกติได้จากลูกค้าท่านนี้นะคะซึ่งเขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่รู้เขาไม่เห็นเขาไม่ทราบเขาไม่อะไรเลยสักอย่างซึ่งคุณนัทก็บอกว่า ฟังน้ำเสียงแล้วมันดูไม่ปกติมันดูเหมือนเขาลนลานอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งคุณนัทก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกคือตอนนี้ปัญหาเนี่ยคืออยากจะช่วยให้ห้องนี้มันกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วขายได้อะเนาะอย่างนั้นรบกวนถ้าสมมติว่าคุณพี่อยากมีข้อมูลอะไรคุณพี่รบกวนแจ้งหน่อยซึ่งปรากฏว่าเจ้าของห้องเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยอมเปิดปากออกมาว่า เขาอะตอนที่ไปอาอาศัยอยู่ที่ห้องนั้นตอนซื้อครั้งแรกนะคะด้วยความที่มีสามีต่างชาติอะเนาะแกก็มีความระแวงว่าสามีแกจะพาคนอื่นเข้ามาในห้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แกก็เลยให้น้องสาวแกค่ะ อ่าเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าทำเป็นภูตหรืออะไรสักอย่างนะคะเอาไว้ในห้องเอาไว้ปกปักดูแลรักษาห้องแล้วก็ป้องกันไม่ให้คนที่แบบไม่รู้จักหรือคนแปลกหน้าเนี่ยเข้าห้องนะคะแต่แกก็บอกว่าตอนที่แกย้ายออกแกขายต่อเนี่ยแกก็ไม่แน่ใจว่าน้องสาวแกทำพิธีเรียบร้อยไหมอะไรประมาณนี้เพราะแกไม่ทราบจริงๆแกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ของเนี่ยอยู่ตรงไหนในห้องด้วยซ้ำนะคะซึ่งพอคุณนัทได้ข้อมูลเนี่ยก็เลยเอาข้อมูลเนี้ยค่ะกลับไปปรึกษานะคะปรึกษาหลวงพ่อนะว่าเอ๊ะเนี่ยคือเจ้าของเก่าเขาบอกมาแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงซึ่งหลวงพ่อเนี่ยท่านก็บอกตามตรงว่าท่านก็ไม่ใช่สายที่จะไปไล่ผีอะไรอะเนาะแล้วท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะแล้วเอ๊ะจะช่วยยังไงดีซึ่งหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าท่านน่ะมีลูกศิษย์นะคะมีลูกศิษย์คนหนึ่งที่เป็นคล้ายๆกับเป็นร่างทรงของ อ่าฤาษีอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะช่วยได้อาจจะพาไปสื่อสารได้ก็ให้คอนแทคคุณนัทมาคุณนัทก็ติดต่อทันทีซึ่งร่างทรงฤาษีท่านนั้นเนี่ยเขาก็พอฟังเรื่องราวแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเขาไปช่วยเขาอยากช่วยเดี๋ยวยังไงก็มารับเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะไปดูสถานที่กันอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเมื่อคุณนัทพาไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องที่แบบแปลกๆเกิดขึ้นก็คือว่าฤาษีท่านเนี้ย อ่าท่านไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยรู้ดีเทลไม่เคยอะไรเพราะคุณนัทยังไม่ทันเล่านะคะก็แค่ไปรับมาอะไรมาเนี่ยแต่ท่านอะสามารถเดินไปที่ห้องสามหนึ่งเจ็ดได้เลย แล้วท่านก็บอกว่าท่านรู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างรออยู่ที่ห้องนี้นะคะ แล้วคุณนัทก็ก็คิดว่าเอ๊ะมันคงใช่แล้วนะ <laughs> อ่าตอนนี้ไม่มีข้อสงสัยแล้วมันเป็นสิ่งลี้ลับแน่นอนคุณนัทเนี่ยก็เลยอ่าเชิญฤาษีท่านนี้ค่ะก็ให้ท่านทำพิธีนะคะว่าเอ๊ะตกลงคือเขาต้องการอะไรคือทำไมเขายังอยู่ที่นี่อะไรประมาณนี้อ่าฤาษีท่านนี้ก็เลยบอกคุณนัทว่าเดี๋ยวคุณนัทเนี่ยรอตรงห้องรับแขกแล้วกันเดี๋ยวเขาขอเดินไปดูหน่อย ว่าลักษณะห้องเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะอยู่ยังไงนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยอ่าฤาษีท่านนี้ก็หยุดที่ห้องครัวนะคะห้องครัวเนี่ยซึ่งสภาพเดิมก็คือว่าถ้วยยังแตกอยู่คุณนัทก็ไม่ได้เก็บอะเนาะตั้งแต่คืนนั้นนะคะ แล้วฤาษีท่านนี้ก็บอกคุณนัทว่าให้คุณนัทเนี่ยไปรอข้างนอก เดี๋ยวท่านอาจจะขอทำพิธีอะไรบางอย่างนะคะซึ่งคุณนัทก็บอกโอเคได้อยากทำอะไรทำเลยทำแล้วรู้สึกว่ามัน จะช่วยแก้ปัญหาให้ได้นะคะก็คือเอาเลยค่ะเต็มที่แล้วจากนั้นเนี่ยฤาษีท่านนี้ท่านก็เอาเหมือนกับว่าเป็นผ้าขาวอะค่ะปูไปที่โต๊ะทานข้าวนะคะแล้วก็เหมือนกับหยิบธูปเทียนอะไรมาเนี่ยก็จุดบูชาแล้วก็สวดบริกรรมคาถาซึ่งคุณนัทเห็นพิธีกรรมแค่นี้ก็ต้องออกไปรอข้างนอกแล้วจากนั้นประมาณสิบห้านาทีอ่ะฤาษีท่านนี้ก็เรียกคุณนัทกลับเนาะพอเรียกคุณนัทกลับคุณนัทก็บอกว่า เอ่อเสร็จหรือยังเลยประมาณนี้ฤาษีท่านนี้ก็เลยบอกว่าเรียบร้อยแล้วเจรจาเรียบร้อยก็เดี๋ยวก็คงต้องเอาข้าวของเนี่ยกลับไปทำที่สำนักต่อนะคะซึ่งคุณนัทก็งงว่าข้าวของคืออะไรเนาะปรากฏว่าฤาษีท่านนี้ค่ะท่านไปเปิด ตรง เหมือนกับเป็นลิ้นชักในตู้นะคะนะคะชั้นบนเลยประมาณนี้แล้วหยิบออกมามันเป็นตุ๊กตานะคะเป็นรูปตุ๊กตาเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มีเด็กนะคะแล้วก็พันกับสายสิญจน์เนาะพันกับสายสิญจน์ไม่พอแล้วก็มีใบไม้แห้งๆพวกฟางพวกนี้ห่อไว้ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ลงไปในถุงผ้ายันสีขาวนะคะซึ่งคุณนัทบอกว่าตอนที่ ฤาษีท่านนี้เปิดให้ดูเนี่ยบรรยากาศในห้องเปลี่ยนเลยจากที่พาไป ดูสถานการณ์ช่วงนั้นบ่ายสองเนี่ยภาคใต้มันน่าจะร้อนนะนะกลายเป็นว่าห้องนี้ไม่ได้เปิดแอร์แต่เย็นมากมันมีอาการหนาวเย็นมันมีอาการขนลุกซึ่งคุณนัทก็บอกว่าโอเคโอเคถ้าเกิดว่าได้แล้วก็ขอให้รีบกลับเถอะเพราะเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่สักเท่าไหร่นะคะจากนั้นเนี่ยก็คุณนัทก็พาฤาษีท่านนั้นนะคะกลับมา ที่สำนักของท่านน่ะนะคะ ซึ่งท่านก็ทำพิธีเข้าทรงเนาะทำพิธีเข้าทรง แล้วก็จากที่คุณนัทเล่าคือว่าเป็นพิธีที่ค่อนข้างยาวนานเป็นชั่วโมง แต่คุณนัทไม่สามารถอธิบายได้ว่าเออท่านทำอะไรบ้าง ส่วนมากก็จะมีสวดบริกรรมคาถาโดยเอาตุ๊กตากลุ่มนั้นนะคะใส่ไว้ในพานอะไรประมาณนี้สุดท้ายเนี่ยฤาษีท่านนั้นก็บอกว่าให้คุณนัทอะ เข้ามาใกล้ๆแล้วผูกข้อมือ นะคะ โดยที่บอกคุณนัทไปว่าข้อมือเนี่ยผูกเอาไว้ครึ่งปีห้ามถอดโดยเด็ดขาดนะคะคุณนัทก็ค่อนข้างจะมีคำถามละตอนนั้นว่าเอ๊ะตกลงคือมันเรื่องอะไรทำไมเขาต้องมาพัวพันด้วยอะไรประมาณนี้ โดยร่างทรงฤาษีท่านนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าประมาณว่าช่วงนี้คุณนัทดวงตกนะคะอาจจะ เป็นเป้าหมายของอะไรก็ตามที่เรามองไม่เห็นอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้ชีวิตย่ำแย่โน่นนั่นนี่หลายๆอย่างดังนั้น ผูกสายสิญจน์ไว้ก่อนนะคะอย่างน้อยก็มีเหมือนเครื่องเตือนใจเครื่องเตือนสติว่าช่วงดวงดวงตกเนี่ยจะไม่ให้เราใช้คำว่าอะไรดีไม่ให้เราใจร้อนให้เรามีสติตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งคุณนัทท่านก็โอเครับมานะคะแล้วก็ท่านก็ถามอะค่ะว่าแบบตกลงเรื่องนี้มันคืออะไรซึ่งร่างทรงฤาษีท่านนี้ท่านก็แจ้งว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าภูตสามตัวเนี่ยนะคะก็คือเขามีหน้าที่เนาะ ช่วยปกปักรักษาห้องนี้เอาไว้ นะคะให้อยู่เหมือนเดิมให้รอเจ้าของเดิม นะคะแล้วก็ห้ามให้คนนอกเนี่ยเข้ามานี่คือหน้าที่เขาที่เขาได้รับนะคะจากเจ้าของของเขาที่เขาทำเอาไว้ให้แล้วปรากฏว่าตอนที่เจ้าของย้ายไปเนี่ยก็ไม่ได้เอาเขาไปด้วยซึ่ง มันใช้คำว่าอะไรดีมัน ผิดขั้นตอนของการบูชานะคะแล้วมันก็อาจจะ ไม่ได้มีใครดูแลเลี้ยงดูเขาไว้อย่างดีดังนั้นเขาก็เลยจะต้องออกมาแสดงอะไรสักอย่างเพื่อขอส่วนบุญอะไรประมาณนี้โดยร่างทรงฤาษีเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยขอให้ทั้งสามตนเนี่ยมาอยู่กับท่านมาดูแลปกปักบ้านท่านแทน นะคะแล้วก็สัญญาว่าโอเคจะเลี้ยงดูกันไปอะไรไปจนกว่าจะสิ้นหมดเวรหมดกรรมกันประมาณนี้เนาะซึ่งคุณนัทพอฟังแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าจากที่ไม่เชื่อเลยอะค่ะพอเจอกับตัวเองแล้วก็เจอกับอะไรหลายอย่างก็เริ่มเริ่มจะตกผลึกว่าโอเคเรื่องแบบนี้มีจริงนะคะคุณนัทก็โอเคละคิดว่าโอเคมันน่าจะจบลงแล้วมันน่าจะโอเคนะคะจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าพยายามขายห้องนี้เนาะก็ขายไม่ได้สักทีนะคะขายไม่ได้จนกระทั่งหลายเดือนผ่านไปอะค่ะคุณแก้วเจ้าของห้องเนี่ยก็โทรหาคุณนัทแล้วก็บอกว่าเขาว่าอยากกลับไปอยู่ห้องนี้มากเลยพอดีเขาฝันถึงห้องนี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าห้องเนี้ยมันอยู่แล้วมันสบายจังอยากกลับไปอยู่นะคะคุณแก้วก็เลยขนข้าวของเนี่ยค่ะกลับไปอยู่ห้องนี้เป็นครั้งที่สองซึ่งหลังจากที่คุณแก้วไปอยู่ครั้งนี้คือไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยนะคะทุกอย่างเป็นปกติหมด คุณนัทพอได้ทำว่า รับทราบ feedback จากลูกค้าก็รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นก็คิดว่าโอเคลูกค้าคงไม่ resale แล้วล่ะอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะมันมีสิ่งแปลกก็คือ พอครบหกเดือนตามที่ร่างทรงฤาษีท่านแจ้งให้คุณนัทใส่สายสิญจน์นะห้องนี้ขายออก ห้องนี้ขายให้ชาวต่างชาติรายหนึ่งอะขายออกไปเลยแล้วก็แบบคุณนัทก็งงมากคือเวลาช่วงเวลาระหว่างที่เกิดเรื่องนะคะจนกระทั่งขายออกเนี่ยหกเดือนเป๊ะๆเลยนะคะโดยที่ชาวต่างชาติเนี่ยไม่ต่อสักกะบาทเลยอะ นะคะซึ่งคุณแก้วได้ได้กำไรไปเต็มๆเลยแล้วก็ขอบคุณคุณนัทมากว่าโอเคช่วยเคลียร์ปัญหาเคลียร์ทุกอย่างให้เลยประมาณนี้นะคะซึ่งคุณนัทแกก็เลยบอกว่าแกอัศจรรย์ใจมากว่าแบบเหมือนมันทุกอย่างมันไม่บังเอิญทุกอย่างเขาวางไว้หมดแล้วแล้วแกก็ไปเจอเหตุการณ์อะไรประมาณนี้แกก็เลยเอามาเล่าให้เราฟังนะคะวันนี้เบเบ้ก็เลยรับหน้าที่เนาะถ่ายทอดเรื่องราวของคุณนัทนะคะให้กับเพื่อนๆแฟนเพจนะคะแล้วก็ผู้ที่สนใจเรื่องสิ่งลี้ลับนะคะให้ฟังว่าโอเคในการที่เราจะไปซื้อคอนโดมือสองหรือบ้านมือสองเนี่ยเราอาจจะต้องเช็คให้ดีนิดนึงเนาะว่าเจ้าของเก่าอะค่ะเขาฝากอะไรไว้หรือเปล่านะคะแล้วก็ตอนที่เขาไปอยู่เนี่ยก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะในฐานะเป็นเซลล์ขายคอนโดนะคะว่า เอาพระนะคะเขาไปทำบุญห้องทำบุญบ้านกันนิดนึงค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะเนาะนะคะจะได้มีอะไรเนี่ยพระท่านอาจจะบอกเราได้ก่อนเนาะก่อนจะเกิดปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง อี พี แรกนะก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ อี พี ต่อไปนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันค่ะว่าคราวหน้าเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ไหนมันจะเป็นสถานที่ที่ใกล้ตัวคุณหรือเปล่าหรือคุณเคยไปเจอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะก็วันนี้ก็คงจะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็อยากฝากให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe นะคะติดตามช่อง Bebe and the Property Witch ด้วยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข่าวอัปเดตว่าจะไปเล่าในรายการไหนอะค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันในช่องนะคะโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ